มาม่วนจิริพาเพลิน
สวัสดีครับ
ชื่อนี้การันตีความมัน
สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
วันนี้เห็นไหมข่าวเต้ย หกโมงเย็นเอาแล้ว
สวัสดี เอฟซี ดีเจสาวน้ำยืนอีสานอ่อนซ่อน
ให้การตอบรับอย่างดีกับงานป่า
ทาง Facebook Fanpage นะครับ
ยอด
แล้วก็ช่อง
สวัสดีครับ
ช่อง YouTube นะครับ
เมื่อวานแบบสงสารมากเมื่อวาน
ช่อง YouTube
สุดยอดแฟนคลับ เอฟ ซี
ดีเจสาวน้ำยืน
นี่แหละของแท้แฟนคลับเอฟซีต้องแบบนี้
อีสานอ่อนซ่อนนะครับ รวมไปถึง
รู้ว่าเมื่อวานเป็นแบบไหนวันนี้รีบมาให้กำลังใจป๋าช่วยเห็นไหม
<laughs>
รีบให้กำลังใจเต็มที่เห็นไหม
รวมไปถึงสวัสดีทีมงาน
มาหอดสนามข่อยไล่สดเต้นเลยอันดับแรก
เออสุดยอด
สวัสดีเอฟซี ทีมงานป๋าช่วยนะครับป๋าช่วยมักมวนนะครับ
ปรบมือให้กับทีมงานด้วยปรบมือให้กับน้อง
สวัสดีครับ
ที่สุดที่สุด
มุกด้วยน้องอุ้มนะครับวันนี้
ใช่
น้องอุ้มน้องมุกวันนี้
วันนี้
ต้อง
สวัสดี
สู้เต็มที่เลย
อายะนะ
ใช่อายะ
ขอเป็นกำลังใจให้ผมว่า
สนามนี้คาดหวังมาก
ผมว่าดีแล้วดีแล้วที่ยังอยู่ที่เดิมเพราะหนึ่งแฟนคลับ
คาดหวังกว่าทุกสนาม ค่ะ
เอฟ ซี มาเมื่อวานก็เสียใจใช่ไหม
เสียใจ เพราะว่าบางคนอ่ะ
เสียใจเราก็เสียใจด้วย
เมื่อวานอยุธยาสมุทรปราการ
ใช่ ภูเก็ตก็มา
โอ้โห
นั่งเครื่องมาจากภูเก็ตเพื่อจะมาดูที่นี่
ใช่
แล้วดีที่น้องอุ้มไม่ตัดสินใจย้ายไป แอล จี แล้วก็ขออยู่ตรงนี้สุดยอดเพราะหนึ่งเราได้น้ำน้ำน้ำใจจาก เอฟ ซี ที่เขาตั้งใจมาแล้วไง
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เราก็ได้น้ำใจจากเขาเพราะว่าเราไม่ย้าย
ใช่ใช่
คุณมาผิดหวังแต่เราก็ขออยู่กับที่เพื่อต้อนรับคุณเหมือนเดิม
ใช่ ใช่
แต่นอนรอคืนนึง
นี่แหละ นอนรอคืนหนึ่ง
นอนรออีกคืนหนึ่งวันนี้ที่เดิม
แต่ก็สมการรอคอยนะวันนี้มาเร็ว
จริงวันนี้มาไวกันไวมาก
ดีใจมาก
ตกใจใช่ไหม
แบบเห็นตกใจ
เมื่อกี้จาร้านยังไม่เสร็จปุ๊บหันมาอุ้ยขายเก้าอี้แล้วตกใจเลย
เออ เออ
ตกใจมากวันนี้ว่า
ตกใจ
ก็ดีใจแหละเหมือนเหมือนเราดีใจกับลิเวอร์พูลวันที่ชนะ
ดีใจ
สองศูนย์
ไอ้ยะ
ดี โอ้ย เอฟซีลิเวอร์พูลคือกันบ่
ทีมเดียวกันเลย
เมื่อคืนเมื่อคืนฝนตกเบย
อุ้ย ทีมทีม
เซบี้
ฮะ
ทีมเดียวกันเหรอเสียพี่
เมื่อคืนฝนตกนั่นเบิ่งลิเวอร์พูลอยู่ในรถเด้เมื่อคืนนี่
แป๊บเปลือกแป๊บเปลือก
เออ
<laughs> ก็จะได้แต่ละลูกลุ้นมาสั่น
มันเหมือนอะไรที่มันอยู่ในสายเลือดอ่ะเนี่ยมันอยู่ในสายเลือด
เมื่อคืนนี่ <laughs> เพิ่งรู้ว่าน้องมุกก็เป็น เอฟ ซีลิเวอร์พูล
ใช่เอฟ ซี ลิเวอร์พูลเหมือนกันนะคะ
โอ้ยสวัสดีน้องมุก สวัสดีทีมงานป่าช่ว
สวัสดีค่ะ
เกือบตายเมื่อวานเนี่ย
ยนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่เราต้องแก้แค้นเมื่อวาน
ใช่ เมื่อวานบรรยากาศไม่ให้ไม่เป็นใจ แต่วันนี้บรรยากาศเป็นใจ
สุดยอดวันนี้
แฟนๆมาให้กำลังใจกันด้วยนะ
รีบมาอ้อนมาเลย
ใช่
อ้อนมาเลย ตอนนี้อ้อนมาเลย <laughs>
ที่มาด้วยนะ เพราะวันนี้เราจะจบงานกันที่ตีหนึ่งใช่
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งค่ะ
เล่นห้าโมง
ห้าโมงเพราะว่า
ห้าเดี๋ยวก็เล่นแล้วนี่นะ
เดี๋ยวก็เล่นแล้วค่ะเช็คเช็คระบบนิดนึงก็
ใช่ เล่นเล่นแล้วค่ะ
เล่นห้าโมงเลิกตีหนึ่งมา
เล่นเลย
ใช่
เด้อพี่น้องเด้อมาตอนไหนกะท่าน
เปล่ามากครับพี่น้อง
ฝากมาฝากมาฝากด้วยพี่น้อง
เฝ้ามากเฝ้ามาก
ฝากส่งข่าวแชร์ข่าวซอยกันกับพี่
นี่
โอ
น้อง
นี่
เคฝากด้วยนะคะ
เล่นที่เดิมนะคะ
นี่อ้อนเองเลยได้มานี่เดี๋ยวอัพคลิปลงเลยอ้อนเองเลยนะครับขอบคุณคร
วันนั้นั
บ
คลิปวัดใช่
เพิ่งรู้ว่าน้องมุกก็เป็น เอฟ ซี ลิเวอร์พูลเหมือนกันนี่นะครับ
เป็นตัวแทนแฟนพันยงเลยตั้งแต่แบบสาวๆใช่ตั้งแต่ลิเวอร์พูลแบบ
นี่เมื่อคืนสองศูนย์ ตั้งแต่เจอหลาดใช่ไหมนี่
โอ้เจอหลาดใช่ ตั้งแต่เจอหลาดเจอหลาดออกยังนั่งร้องไห้อยู่เลย
เราเราถือข้อกัน เจอหลาดออกเจอหลาดออกนั่งร้องไห้โอ้ยแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลนะอ่อนเองเลยนะครับน้องมุกมื้อนี้นะครับมาเด้อพี่น้องนะครับมาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชร
อะไรนะคะ
ก็ต้องติดตามทางเพจป่าช่วยเรื่อยๆเนาะ
บ้านแพงนะครับทีมงานป่าช่วยผ้ามวล นะครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็เข้าไปกดติดตามได้นะคะ
คนมา
อ่าเพจ Facebook ก็พิมพ์คำว่าป๋าช่วยพาม่วนเลย
แต่เว้นนะครับมื้อนี้นะครับข้างนอกยังหลายนะครับข้างในก็
YouTube ล่ะ ป๋าช่วยเลยเนาะ
แม่นผู้ใดมาก่อนก็ได้นั่งก่อนแล้วเนาะนะครับด้านหน้าเวทีนะ ผู้ใดมาก่อนนั่งก่อนผู้ใดมาก่อนจองก่อนสวัสดีครับเมื่อคืนก็เห็นกันนี่แม่นบ่
มันขึ้นกับมาอีกแล้วขึ้นอะไร
อืมเมื่อคืนมามากะ
ฝนตกค่ำ
ฝนตกห้ามเนาะ
ฝนตกไปเรียน
มานำกันสองคนบ่
ไปลอกกันเนี่ยครับไปลอกกันเนี่ย
มาแม่นบ่ โอ้อยู่รอกันเนาะ
เออเลยมา
มื้อนี้ได้เบิ่งสมใจโอ้อากาศดีแฮงไงมื้อนี้
เออมันเดี๋ยวเบิ่งที่แท้เรา
แล้วอากาศมันก็บ่ร้อนเด้อากาศเริ่มคือจั่งหน้าหนาวนี่
ก็มันวันลบเด่นลบคนนี้นั่นนะหันละ
อืมจั่งหน้าหนาวนี่ลมเย็นๆนะครับ
เอาแถวอีสานเขาว่าเย็นเราเลย
เขาว่าหนาวแล้วได้อุบลศรีเกษเขาว่าหนาวแล้วพอดีละกลับไปศรีเกษ กลับไปอ่าปางกูกลับไปอุบลอากาศพอดีเลยนะครับ
ว่ามันจะไปเรียนอยู่ไสภูมิก่อนสิ
ไปชัยภูมิอยู่ก่อนครับแม่นแต่ว่าทั้งทั้งพุ่นแล้วมันมันอากาศมันดีแล้วเขาจะว่า แมวล่าก่อนแม่นะครับแมวล่าสิมาแล้วพี่น้องนะครับ แมวล่าแมวล่าสิมาแล้วนะครับเมื่อกี้หน้าเวทีห้องขายตั๋วนะครับ หน้าห้องขายตั๋วเมื่อกี้เห็น เอฟ ซี บอกว่า บ่เคยมาเบิ่งหมอลำแนวนี้นะครับส่วนมากสิไป ไปแต่ในผับเพิ่นว่าเนาะนะครับ แต่ละกำลังนำหาอยู่นะสิถามเบิ่งว่าเป็นจังเห็นแล้วเห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วนะครับ เป็นจังไดคือสินำมาเบิ่งหมออ่า หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นจังไดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพเอ่ออยู่เนี่ยอ่อนนุช
คนบ้านเฮา
เออบ้านเฮาจ้ะ
คนทางใด
ศรีศรีสะเกษจ้า
คนศรีสะเกษอ่ะคนบ้านอีหลาตัวนี้
บ้านใกล้ๆบ้านอุ๋งอิ๋งล่ะค่ะ
ใกล้ๆหนองคูเลยบ่โอ้ยนำมาเบิ่งเมื่อคืนมาอยู่บ่
จ้า อ๋อมาจ้ะมารออยู่ตรงหัน
เมื่อคืนก็รอ
มารออยู่สามอ่า สามทุ่ม
สามทุ่มเนาะบอสประกาศเนาะ
กลับบ่ลงจากรถได้เมื่อคืนนี่ร้อว่าแต่เพิ่นสิเล่นเพราะเพิ่นบอกว่าบ่เล่นก็เลย
โอ เอาเอา มีที่จอดรถอยู่บ่ล่ะมื้อนี้ได้มีได้
มื้อนี้ได้อยู่จ้ะได้อยู่ตรงหัน
บอกแล้วว่ามาแต่วันมันจงบ่ว่าวุ่นเนาะมีที่จอดรถ <laughs> ขอบคุณหลายๆ
เกรงใจลูกเต้าที่เขาพามาเน้าะ
โอ ดีแล้วความสุขของแม่พาเพิ่นมาโลดบ่เพิ่นบ่ได้มาดูดอก
จ้า จ้าฝากคิดถึงสาวน้ำยืนด้วยจ้า
<laughs> มัก ขอบคุณครับมักมักคือกันอยู่บ่ล่ะนี่มักหมอลำอยู่บ่
กะ กะลูกอีสานก็ต้องมากล่ะจ้า
หรือ คือว่ามักเกาหลีสไตล์ไปทางเกาหลีไปแนวนั้น
จ้า
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับนะครับนี่ นี่เปลี่ยนเสื้อมาบ่นั่น นี่คักหลายคักหลาย มักหลายค่ะเพิ่นว่า
มากหลาย
สามบัตรหกร้อยซื้อสบู่
ค่ะ
มื้อนี้ม่วนเต็มที่ฮอดตีหนึ่งเจ๊มุกบอกเว้ยน้องมุกบอกนะครับ
แม่นบ่ล่ะคือจั่ง
ฮอดตีหนึ่งนะครับ มีไฮไลท์กว่านั้นพี่น้องสิพาไปเบิ่งนะครับ คืออยากเบิ่งแท้นะครับสวยๆงามๆสิพามาเบิ่งนี่นะครับ <coughs> โอ้ยเสื้อทีมพร้อมนะครับอ่านมาจากไหนนี่อ่านว่า ยุปปี้บ่อ่านว่ายุปปี้ได้เนาะโอ้คักๆหลายนะครับเพิ่นกำลังกินข้าวว่าสิถามเพิ่นนะครับเพิ่นบอกว่าบ่เคยเบิ่งหมอลำเคยเบิ่งเคยเคยไปเที่ยวแต่ผับเพิ่นว่าแม่นบ่
จ้า แม่นจ้าโอ้สาวหน่อยเบิ่งเบิ่งอยู่จ้า
เออสวัสดีครับก็เพิ่นเพิ่นเว้าในหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาเจ้าคือหูว่าบ่ข่อยเว้า
เอ้าก็ เจ้าเว้ากันอยู่หน้าหน้าช่องดีเจสาวน้ำยืน
ซ่องใดจ้าแม่น โอ้ นึกเมื่อวานเหม็นอยู่เมื่อวานเหม็นอยู่
นี่อุ้ยอีกแล้วสิ
บ่เคยเห็นเบิ่งจักเทื่อค่ะ
บ่
ปกตินอนเบิ่งเมา
<laughs>
เบิ่งเบิ่งจ้าเบิ่งจ้าไลฟ์สดกับเบิ่ง
ยังไลฟ์สดอยู่
แม่นจะถ้ามากรุงเทพก็มา
เคยเคยมาจังซี่บ่
เคยอ่าเคยไปหมอชิด
อ๋อ แสดงว่าที่เว้าข้างหน้าประตูนั้นเว้าเล่น
เว้าเว้าเรื่องมินิคอนเสิร์ตไอ้ยมินิสาวหน่อยจ้ะ
อ๋อ มินี่ก็ไปอยู่ในผับก็ไปแม่นบ่
อ่าได้ไปที่ว่าเพิ่นไปแสงจะไอ้แสงจันทร์เลียบ
ไป
อืม
ด่วน
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ
แสงจันทร์เลียบด่วนที่ว่าองค์อิงป่วยล่าสุด
ครับ
ตลาดปัทวีกรก็ไป
อัน
ไป
แม่นตลาดปัด
เห็น พี่น้องผมเห็นเพิ่นเว้ากันอยู่หน้าประตูเว้าไทยอย่างดี ไม่เคยมาดูนะหมอลำแบบนี้ไม่เคยมาดูนะ ดูแต่ในผับไปเต้นแต่ในผับเพิ่นว่ามันเข้ามาแล้วเว้าบ้านเฮาจ่อยจ่อยจ่อย
แม่นจ้าบ่บ่แม่นบ่เคยเบิ่งน่ะปกติมันเมามันนอนเบิ่ง
โอ้ นอนเบิ่งหลับ
บ่เคยนั่งเบิ่งเพิ่นไลฟ์สดเหรอไลฟ์สดป่ะจ้ะ
บ่ฮู้เรื่องว่าซั่น บ่อายอาจเป็นคลิป
อ๋อโอเคเอาข่อยลงแน่เด้อ
ขอบคุณหลายๆลงแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าของเด้อช่องช่องสาวน้ำยืน
ขอบคุณค่ะ สาวน้ำยืนติดตามอยู่สาวน้ำยืนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลย แฝดบ่
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ
ไปพี่น้อง
พี่น้องอุ้งอิง
ความสูงก็ซ้ำกันเบิ่งแต่ละพี่น้องอุ๋งอิ๋ง
อันนี้อุกอัง อันนี้อ้อมโออันนั้นอุ้งอิง
อ้อมโอ
อันนี้อ้อมอันนั้นโอ
อันนี้อ้อมอันนี้โอจ้ะ
โออ๋อคือว่าอุกอังกับอุ๋งอิ๋ง
แม่นอุกอังเอาเอาเข้ามาอุกอังไปลงเด้อ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อันที่ได้นำมาเนี่ยได้ยินเว้าอยู่หน้าเวหน้าหน้าห้องขายตั๋วเด้อ้
โอ
เว้าไทยว่าไม่เคยดูหมอลำแบบอืมโอมา
เมื่อคืนนี่ก็มาค่ะฝนตก
ฝนตกคือกันเนาะ
แม่น
อืมเอาเอาม่วนๆเด้อมื้อนี้ตีหนึ่งเด้อเลิกตีหนึ่ง
คืนก็มาจอบ อีรีบ่ค่ะ
แม่นบ่จ้ะ
อย่าเมาก่อนเด้อ
บ่จ้ะบ่เมาบ่เมา
บ่เมาค่ะเอา
พลาดบ่ได้
เอามา
เอาแต่น้ำชามามื้อนี้บ่มีเหล้า
น้ำซ่าจ้ะ
บ่ต้องเอามายากพูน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  โตบักใหญ่มันสางพูน
ฝากฝากบอกฝากบอกเพื่อนเอาเบียร์เบียร์เบียร์สั่งมาเนี่ยเอ้ยบ่แม่นลีโอ
หือ
สิง
โอ้มันก็แล้วแล้วแต่ผู้ใด
เบียร์สิงมาเนี่ยนะค่ะเอาเบียร์สิงมาให้แน่
อ้าวขอบคุณน้องอ้อมน้องโอนะครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า จ้า
ฮู้แล้วฮู้แล้วที่ว่าอัน
ช่องสาวน้ำเงินเดี๋ยวไปเบิ่ง
อืม เพิ่นบ่เคยมาเบิ่งนั่นเพราะว่าเพิ่นเมาหลับก่อนบ่ทันได้เบิ่งหลับก่อน
ถูกต้อง
พามาเบิ่งหน้าเวทีพี่น้องนะครับ ความฮักความแพงความม่วนเนาะนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะ check sound แล้วพี่น้องนะครับกำลังเช็คไล่ดนตรี แมวล่ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ทิ้งท้ายเนาะนะครับขอบคุณหลาย ๆ เลยนะครับ ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ บรรยากาศม่วนมั่นแน่นอนนะครับ ติดตามคลิปไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ